โอ้โห ได้ข่าวว่าใหญ่อีกแล้ว
หลักกิโลเลย
นะคะ
ถ้าสองโลเอากลับเลยเนี่ย
สังเกตหน้า จะบอกว่าหน้าจริงจังมาก อึ๊บ ใครยังไม่เคยเห็นเป็ด <laughs>
เป็ด
Ducks ขณะนี้นะคะเราก็มาดูลักษณะการเย่อปลานะคะ
ตัวไม่ค่อยใหญ่เลยเอากลับบ้านได้
ได้ข่าวว่าไม่ใหญ่นะคะ
หมดแรงแล้วปลา
ได้ข่าวว่าไม่ใหญ่นะคะ สามารถเอากลับบ้านได้นะคะ เพราะว่าเรามาตกที่บ่อ อันนี้ใช้สูตรของคุณลุงขี้เมานะคะ สูตรคุณลุงขี้เมาค่ะ ตกทีไรเมาเมื่อนั้นนะคะ สังเกตได้จากคนตกปลานะคะ ลักษณะการเย่อค่ะ สังเกตที่เป็ดนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ นี่อะไร นี่คือเป็ดค่ะ งงละสิ งงงง อะไรคือเป็ด นึกกันใหญ่เลย ให้เอาที่ตักไหมจะไปดูกันในน้ำนะคะ อุ๊ย
ใหญ่มากเลย สองโลสามโล ปลามกลัวแกไว้อะ
อยากบอกว่าเบลเลอร์เทอร์นะคะ สังเกตค่ะ นี่คือ ที่ยังเบ็ดนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าเขารู้ตัวทันเขาจะเอาออกก่อน ไม่มีที่ค้ำค่ะ ใช้ขาหนีบค่ะ รู้สึกปลาใกล้จะเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นหนังหน้าของปลาค่ะ เราจะมาดูกันว่าหนังหน้าของปลาตัวนี้นะคะ ปลาอะไรเอ่ย เล่นเอาจนคนตกเหนื่อยกันไปตามๆกันนะคะ ลุ้นกันเยี่ยวปรีบค่ะ
หมดลงไปข้างล่าง
ป๊าด ใหญ่สุดๆนะคะ
อ้าว มันมานอนแห้งแมงอยู่นะ